สวัสดีครับ ไปได้ครับพี่น้องครับ สุกี้ครับผมหลังหวยออกพี่น้อง นี่แหละครับผมหลังหวยออกกสิประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง สุกี้ครับมื้อนี้สุกี้ครับผมพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหนึ่งหาครับผม ขอบพระคุณหนึ่งหาเนาะครับเนาะที่ <laughs> ให้ ได้จัดเมนูสุกี้ครับมื้อนี้ นะครับผมพี่น้อง พี่น้องหลายๆท่านก็น่าจะโชคดีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมน่าจะโชคดีอยู่นะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมเปิกสู้มือไกลครับเนื้อมักเลยครับ ปลาหมึกครับผม น้ำซุป ผักนะครับเนาะมาครับผมพี่น้องมากินน้ำกันครับผมสั้นๆครับฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ